สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานเราแล้วอดอยวีหนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ อี พี ที่ แปดสิบเอ็ด กับ OKX พอร์ต เก้าร้อย ยู เอส นะ ตอนนี้เราก็คืนทุนเรียบร้อยแล้วเมื่อวานแล้วก็คืนทุนทะลุ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะ จริงๆทุนเราอยู่ เก้าร้อย นะ ก็ทะลุนี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด นะ แล้ววันนี้ก็มาอีกนะ โห เกือบ เกือบแตะ สองพัน นะ ก็แตะ สองพัน นะวันนี้นะ ก็แล้วก็ร่วงลงมาอยู่แถวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ ประมาณนี้นะ จริงๆตัวที่ทำกำไรช่วงนี้ก็จะเป็นซูชินะ แอล คิว ที วาย นะ อ่า แล้วก็ ซูชิ แอล ที ที วาย นะ อ่า อี โอ เอส นะ อ่า เริ่มจาก อี โอ เอส เนี่ยทำเงินประมาณสองครั้งนะ ทำเงินประมาณช่วง อ่า ศูนย์จุดสี่ นะ แล้วไปขาย ศูนย์จุดแปด ตอนนี้ก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ยู เอส กำไรก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู เอส แล้วก็ขายช่วง ศูนย์ มัน ศูนย์จุดแปด นะ ศูนย์จุดแปดสี่สี่ ไป หนึ่งจุดสี่ นะ ก็ขายนะ ตอนนี้ก็ทำกำไรมาสัก สองร้อย ยู เอส เศษๆนะ อ่า แล้วก็ซูชิ แอล ที วาย เนี่ยก็จริงๆก็สลับกัน อ่ะ ไปดูกันนะ อ่า เพิ่งทำกำไรได้สักพักนะ อ่ะ มาดูนี่นะ เราซื้อซูชิสปอตนะ อันนี้นะ เจ็ดสิบ ยู เอส นะ แล้วก็ ไปซื้อ margin นะนี่ ปึ๊บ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  นี่นะ อ่า ซื้อ margin margin อ่ะ แล้ว นี่นะ อ่า แล้วก็เพิ่ม margin เรื่อยๆ แล้วจนทุนของ ของอะไร จนทุนของซูชิเนี่ยกลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส นะ ตัวนี้ก็ใช้เวลาประมาณสองวัน ช่วงนี้มันเป็นตลาดขาขึ้นนะ อ่า นั่นเหรอ เนี่ย เนี่ยนะ เป็นมูลค่าโดยรวมปุ๊บ แหม ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบ ยู เอส ทุนนะ แล้วเราก็ขายนะ ขายได้ถึง อ่า ไหนวะ ตอนขาย นี่ หกร้อยแปดสิบสอง ยู เอส ทุนก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็ได้กำไรอยู่นะ อ่า สำหรับ ตัวนี้นะ อีกตัวหนึ่งก็ แอล คิว ที วาย ก็ขายได้ สี่ร้อยสี่ นะ ขายไปไล่ๆกันนะ แอล คิว ที วาย นะ สี่ร้อยสี่ นะ ทุนมันก็อยู่ประมาณสัก เอ่อ สี่สิบ ยู เอส โอ้โห เห็นมันมีแต่ซูชิ ซูชิ ซูชิ เล่นกันไม่กี่ตัวนะ นี่ แอล คิว ที วาย เนี่ยตอนขายเนี่ย นี่ สี่ร้อยสี่ นะ นี่นะ อ่า เวลาใกล้กันนะ เวลาต่างกันไม่กี่ชั่วโมง หกเจ็ด ชั่วโมงนะ นะ ก็จะประมาณนี้นะ อัปเดตพอร์ตนะ อ่ะ ดูตอนนี้ก็หลังจากขายซูชิ ขาย แอล คิว ที วาย ก็พอมีเงินนะ ก็เลยไปซื้อตัวเพิ่มหลายตัวช่วงนี้นะ นะ แอล คิว ที วาย เราก็เริ่มเล่นของมันนี่ก็ประมาณไหนเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ซื้อแล้วก็ขาย ซื้อแล้วก็ขาย ซื้อจนแบบ อืม จนราคายังวิ่งต่อนะ แต่ว่าเราก็ อ่ะ รักษาพอร์ตไว้นะ เราก็ขายนะ อ่ะ ไปดูซูชิเรา ซูชิเราก็พระเอกเหมือนกันนะ ซูชิก็ ไม่น้อยหน้านะ ซื้อตั้งแต่เนี่ยแถวศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด นะ ขายซื้อๆขายขายซื้อๆขายขายปุ๊บจนแบบ กำไรแบบเป็นกอบเป็นกำนะ อ่า แล้วก็ อี โอ เอส นะ ของเรารู้สึกเราจะสามตัวนี้เราจะซื้อขายบ่อยมากเลยนะ ทำให้พอร์ตเราโตมากนะ จาก ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบหก ยู เอส นะ โอ้โห ตอนนี้ เราก็ตั้งซื้อไว้ เพราะว่าถ้าตัวไหนเรายังมีอยู่ผมก็จะตั้งซื้อไว้นะ การมันร่วงลงมาเพราะเราเปิดเป็น margin นะ ไอ แอล คิว ที วาย กับ Sushi เนี่ยเราขายไปหมดแล้ว เราก็เลย ไม่ได้ตั้งซื้อไว้นะ อันนี้เราก็ยังมี แปด ตัวรวม future ด้วยก็จะเป็น เก้า ตัวนะ เออ เจ็ด ตัวเดี๋ยว future ด้วยนะ อาร์ เอส เอส เนี่ย ตัวนี้นะติดลบสูงอยู่ Big Time เนี่ยอันนี้ก็ อาร์ เอส เอส ทุนเท่าไหร่ทุนประมาณ ห้าสิบ ยู เอส Big Time นี่ก็ ทุน ประมาณ สี่สิบ ยู เอส เอ ดี เอ Cardano อ่ะ Cardano ในทุน ห้าสิบ ยู เอส ตอนนี้ก็ได้ประมาณเท่าไหร่นะ หกสิบ กว่าแล้วมั้ง อ่า เอฟ บี เอ อาร์ นี่ทุนประมาณ ห้า ห้าสิบ ยู เอส Dogecoin จริงทุนประมาณ อ่า Dogecoin จริงทุน ห้าสิบ นะ แต่เพิ่งใส่ไป ห้าสิบ ตอนนี้ทุนก็ร้อยนึง เอ บี เอ อาร์ บี นะ ก็ทุน เจ็ดสิบ ยู เอส ก็ เจ็ดสิบ เหมือนกันนะ ก็ถือว่า ยังโอเคอยู่ช่วงนี้นะ ก็พยายาม ปั้นพอร์ตมานะ เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงช่วงกระทิงนะนะแล้วก็ อ่าหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีก็ขึ้นยาวมาแบบ พอสมควรนะ จริงๆเนี่ยเริ่มมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ประมาณสัก อ่า มีข่าวโดนัลด์ทรัมป์นะอ่า นี่ดูพอร์ตช่วงก่อนอ๋อ เราเห็นหรือเปล่านะ อ่าเยอะอ่ะนี่นี่ ปึ๊บนี่อยู่ช่วงวันที่นี่นะวันที่สามลงแรงพอร์ตนี่เหลือแค่เท่าไหร่เอง เดี๋ยวจริงๆเหลือประมาณห้าสิบหก ยู เอส นะอ่ะตอนนี้ก็ มี ยู เอส ดี ที เยอะหน่อยเนาะ เผื่อเผื่อตลาดมันลงนะอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ อ่าใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะ เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับสี่ของโลก KuCoin นะอ่า Bitget KuCoin Gate โอ แอล Bank นะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ คลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงนะ ใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆ เจอกันใหม่ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย